สวัสดีครับ พี่หาวเคยรีวิวไมโครโฟนที่เป็นคลิปติดเสื้อหรือที่เขาเรียกว่า lavalier หรือ lapel mic เนี่ยนะครับไป สองสาม ตัวละ ตัวแรกที่ได้เห็นกันก็คือ Rode Smart Lavalier นะตัวถัดมาก็จะเป็น Rode Smart Lavalier แต่เป็น Plus ซึ่งปรับปรุงจากรุ่นแรกในเรื่องของสัญญาณให้เคลียร์ให้ใสขึ้นนะครับพวก noise พวกอะไรลดลงนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่รีวิวไปล่าสุดก็จะเป็นของ Sennheiser นั้น High End เลยนะครับ เป็นคลิปไมค์ดิจิตอลอันนั้นจะมีตัวที่เป็น Sound Interface ของ Apogee เกาะอยู่ด้วยนะอันนั้นจะผ่านพอร์ต Lightning พวก Android จะใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้ สอง ตัวหรือ สาม ตัวที่ผ่านมาเนี่ยราคามันสูงนะครับ Rode Smart Lavalier เนี่ยเริ่มต้นที่ประมาณ สองพัน กว่า สองพัน ปลายๆนะ แล้วก็ ตัว Smart Lavalier Plus ก็ สามพัน กลางๆ หรือขึ้นไปนิดนึงนะ ตัวคลิปไมค์เกือบ เจ็ดพัน รุ่นท็อป หมื่นแปดพัน โอ้โหมหัศจรรย์มาก ทีนี้ ก็มีคนถามผมพี่หาวถ้าเกิดว่าเอาแบบราคาไม่สูง แบบพวก สองสามร้อย บาทเนี่ยใช้โอเคไหมพี่หาวก็ไปลองนะพี่หาวก็ไปซื้อมาลองเลยไม่ work ครับ <laughs> ไม่ work เลย ก็พยายามหาเรื่อยๆนะครับว่าตัวไหนมันโอเคพอดีวันนี้มีทาง ตัวแทนจำหน่ายของ AZDEN เนี่ยนะครับ ส่งไมโครโฟน ใน ลักษณะเดียวกันเนี่ยก็คือเป็น lapel mic หรือเป็น lavalier mic เนี่ยเป็นคลิปติดเสื้อมาให้ลองใช้ ว่าโอเคไหมนะ ก็ลองใช้ดูแล้วเออก็ใช้ได้เลยนะเออแล้วก็ดูแข็งแรงวัสดุดีนะครับ ราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณพันปลายๆ ซึ่งก็ต่ำกว่า Smart Lavalier หรือว่า Smart Lavalier Plus เนี่ยพอสมควรเลย น่าจะซื้อหากันมาใช้ได้นะครับ ตัวนี้ มันจะเป็น Lapel นะครับ ก็คือเป็นไมโครโฟนติดเสื้ออย่างนี้นะครับ แล้วก็รับเสียงแบบ Omni Directional ก็คือรับเสียงรอบด้านเลย รอบด้านตัวมันเลยนะไม่ว่าจะวางไมค์ยังไง มันก็จะรับรอบด้านเลย ซึ่งไมค์พวกนี้นะครับพี่หาวแนะนำว่าถ้า ต้องการใช้งานจริงๆเนี่ยควรจะใช้แบบอย่างเงี้ยจะสะดวกนะครับ เพราะว่าไมค์ที่มันคลิปติดเสื้อเราเนี่ย เวลาที่เราหันหน้าหันซ้ายหันขวาหรืออะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดมันรับแบบตรงๆนะ หันแค่เนี้ยเสียงมันหลุดเลยนะ เสียงมันวุบหายไปเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบ omni มันก็จะรับรอบด้าน เราจะก้มจะเงยอะไรมันก็ยังรับได้นะครับ ตัวสายยาวประมาณ เมตรยี่สิบสำหรับตัวนี้นะครับเมตรยี่สิบก็โอเคเลยนะยาวค่อนข้างยาวแหละ ตัวคลิปอะไรก็ดูแข็งแรง แต่จะดูใหญ่ๆหน่อยนะ อันนี้ไมค์ไมค์ตัวนี้จะดูถ้าเทียบขนาดแล้วเนี่ยพี่หาว่า ตัว Rode จะเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับ สายก็จะบางกว่า อันนี้ดู แข็งแรงบึกบึนเลยนะ ทีนี้ ตัวพอร์ต ตัวพอร์ตจะเป็น ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ เป็น ที่ใช้กับพวกสมาร์ทโฟน พวก อะไรนะ แท็บเล็ตอะไรพวกนี้ได้ พวกอันนี้เขาจะบอกนะ บอกว่าเนี่ยใช้กับอะไรได้บ้างนะในในในโบรชัวร์นี่นะครับ จะบอกใช้กับอะไรได้บ้างเยอะแยะมากมายแหละนะแต่ว่าอันนี้มันมันเก่าไปนิดนึง จริงๆของพี่หาวใช้ iPhone หก ก็ใช้ได้นะ แต่นี่มันบอกว่าถึง ห้า เท่านั้น แต่ว่าถ้ามันเป็นพอร์ต ที อาร์ เอส ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีปัญหา ตัวนี้เนี่ยจะใช้กับแอปพลิเคชันบน iPhone พวก Record อย่างพี่หาวอาจจะใช้กับตัวของ Rode ก็ได้ Rode Rec ก็ได้นะครับ พวกนั้นก็ได้ หรือจะอัดแล้วก็ลงไปที่ไฟล์วิดีโอตรงๆ อย่างที่พี่หาวกำลังจะทำตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวพี่หาวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าไอ้ตัว AZDEN เนี่ยจะ ให้เสียงเป็นยังไงเมื่อเทียบกับตัว Smart Lavalier ธรรมดา Smart Lavalier Plus แต่ว่าจะใช้แอปกลางเลยก็คือเป็นวิดีโอแล้วก็อ่านข้อความเดียวกันให้เห็นนะครับอ่ะลองดูเลย เริ่มที่ตัว AZDEN นี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับพี่หาวเสียบเข้าไปตรงๆเลยนะ ไม่ได้อะไรมากก็เสียบเข้าไป จึ้งเข้าไป แล้วก็คลิปที่เสื้อ อ่าครับคลิปอย่างนี้แล้วกันคลิปลงนะ อืม อ่ะ เอาละเดี๋ยวพี่หาวจะเริ่มบันทึกวิดีโอนะครับอ้อลืมบอกไปว่าขณะที่กำลังบันทึกตอนนี้เนี่ยนะครับ จะเป็น Rode Pin Mic ต่อเข้ากับตัว Rode Link ซึ่งเป็น Wireless ของทาง Rode แล้วก็เข้าตัวกล้องโดยตรง ซึ่งมันอาจจะให้เสียงที่แตกต่างจากตรงนี้นะครับ อันนี้ลืมลืมมันไปเพราะอันนี้มันเป็นคนละ system กัน แต่เดี๋ยวเอาเฉพาะตัวที่เป็น iPhone อัดเข้าไปละกันเป็นวิดีโออ่ะลองมาดูนะ อืม อ่ะไม่เอาจะอ่าน ข้อความตรงนี้นะครับ สะพานปลาหัวหิน สถานที่ที่บอกถึงวิถีชีวิตของคนเมืองหัวหินได้ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่ง ในอดีตหัวหินไม่มีสะพานปลา เรือประมงจึงต้องจอดห่างจากชายฝั่งทำให้ไม่สะดวกในการทำกิน อันนี้เป็นตัว AZDEN นะครับ iAcoustic อี เอ็กซ์ ห้าศูนย์สาม ไอ นะอันนี้เป็นตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวพี่หาวขอสวิตช์ สะพานปลาหัวหิน สถานที่ที่บอกถึงวิถีชีวิตของคนเมืองหัวหินได้ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่ง ในอดีตหัวหินไม่มีสะพานปลา เรือประมงจึงต้องจอดห่างจากชายฝั่งทำให้ไม่สะดวกในการทำกิน อันนี้เป็นเสียงจาก Rode Smart Lavalier นะครับ สะพานปลาหัวหิน สถานที่ที่บอกถึงวิถีชีวิตของคนเมืองหัวหินได้ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่ง ในอดีตหัวหินไม่มีสะพานปลา เรือประมงจึงต้องจอดห่างจากชายฝั่งทำให้ไม่สะดวกในการทำกิน สะพานปลาหัวหิน สถานที่ที่บอกถึงวิถีชีวิตของคนเมืองหัวหินได้ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่ง ในอดีตหัวหินไม่มีสะพานปลา เรือประมงจึงต้องจอดห่างจากชายฝั่ง ทำให้ไม่สะดวกในการทำกิน อ่า ผ่านไปนะครับ ในห้องเงียบๆ เปิดแอร์นิดนึงนะ แต่ทีนี้มันยังมี การประยุกต์ใช้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าอาจจะต้องจำลองสถานการณ์ที่ใช้งานจริงๆของตัวไมโครโฟนตรงนี้ก็คือว่าเรามักจะเหมือนกับใช้งานกลางแจ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวพี่หาวจะเปิดห้องนะครับ เปิดเปิดตัวหน้าต่างออกไป เพราะห้องพี่หาวมันจะเงียบมาก เงียบจนวิ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นประตูแบบเก็บเสียง เดี๋ยวเปิดออกไปแล้วก็มาลองฟังเสียงกันดูนะ พี่หาวขอเวลานิดนึง อ่า ตอนนี้ข้างนอกเป็นเสียงนกเสียงกาเสียงลมแล้วก็มีทางด่วนอยู่ไกลๆนะครับ ก็จะมีเสียงรถวิ่งงงอยู่นะ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองดูตัว AZDEN นะครับ i Acoustic EX ห้าศูนย์สาม ไอ ว่าจะเป็นยังไง อ๋อ อันนี้เดี๋ยวตรงนี้ โอเค อ่ะ ลองดูนะ ตอนนี้มีเสียงรอบข้างนะครับ สะพานปลาหัวหิน สถานที่ที่บอกถึงวิถีชีวิตของคนเมืองหัวหินได้ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่ง ในอดีตหัวหินไม่มีสะพานปลา เรือประมงจึงต้องจอดห่างจากชายฝั่ง ทำให้ไม่สะดวกในการทำกิน อันนี้เป็นของ AZDEN นะ สะพานปลาหัวหิน สถานที่ที่บอกถึงวิถีชีวิตของคนเมืองหัวหินได้ดีที่สุดแห่งหนึ่ง ในอดีตหัวหินไม่มีสะพานปลา เรือประมงจึงต้องจอดห่างจากชายฝั่ง ทำให้ไม่สะดวกในการทำกิน สะพานปลาหัวหิน สถานที่ที่บอกถึงวิถีชีวิตของคนเมืองหัวหินได้ดีอีกแห่งหนึ่ง ในอดีตหัวหินไม่มีสะพานปลา เรือประมงจึงต้องจอดห่างจากชายฝั่ง ทำให้ไม่สะดวกในการทำกิน สะพานปลาหัวหิน สถานที่ที่บอกถึงวิถีชีวิตของคนเมืองหัวหินได้ดีที่สุดอีกแห่งหนึ่ง ในอดีตหัวหินไม่มีสะพานปลา เรือประมงจึงต้องจอดห่างจากชายฝั่ง ทำให้ไม่สะดวกในการทำกิน อ่า อันนี้ก็จำลองสองสถานการณ์นะครับว่าแบบที่ห้องเงียบๆเป็นยังไงนะครับ แล้วก็แบบที่เปิดห้องเป็นยังไง เดี๋ยวอีกหนึ่งอันนะครับ เราลองมาดูว่า noise floor ของสามตัวนี้เป็นยังไง เดี๋ยวพี่หาวจะปล่อยเงียบๆนะ แล้วก็ใช้อัดลงไปในตัววิดีโอของ iPhone โดยตรงนี่แหละ แล้วก็จะดูว่าเสียงเวลาไม่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย เสียงมันดังมากน้อยแค่ไหน พี่หาวขอไปปิดแอร์ก่อน แล้วก็ปิดหน้าต่างปิดอะไรก่อนนะครับอ่ะตอนนี้ปิดแอร์ปิดหน้าต่างอะไรเรียบร้อยแล้วนะอ่ะจะมาดู noise floor ของมันนะครับพี่หาวจะถือไมโครโฟนไว้ประมาณอย่างนี้ แล้วก็นิ่งๆเอาไว้สักประมาณสิบวินาทีนะ แล้วลองมาเทียบดู พี่เหาก็เทียบให้ดูแบบเนี้ยเนาะแล้วก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่าชอบแบบไหนนะหรือว่างบประมาณเรามีประมาณไหนแต่ว่าตัวนี้พี่เหาก็คิดว่ามันก็โอเคตัวหนึ่งนะเพราะว่าราคาที่เป็น list price มันประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ว่าหน้าร้านอาจจะลดได้อีกนะครับพี่เหาต้องต้องลองไปดูนะนี่พี่เหาไม่รู้นะครับก็ส่งมาให้ AZDEN iAcoustic EX ห้าศูนย์สาม Studio Pro Lapel Mic ชื่อยาวมากเลยนะครับก็ดูวัสดุภายนอกอะไรก็ดูแข็งแรงดีสายก็แน่นหนา AZDEN นี่มันเป็นของ ญี่ปุ่นนะครับแต่นี่เขียนว่า Design by AZDEN Japan พี่หาไม่แน่ใจว่าตัวตัวมันจริงๆเนี่ย Made in อะไรนะแต่ว่าก็ควบคุมการผลิตโดยแล้วก็ดีไซน์โดย ทาง ญี่ปุ่นนะครับเป็นสินค้าจริงๆก็ส่งมาให้หลายอย่างนะครับเดี๋ยวพี่เอาทยอยรีวิวช่วงนี้ของรีวิวเยอะมากเลย ทำไม่ค่อยจะทันสักเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องหาข้อมูลหาอะไรเยอะแยะนะอ่ะก็ฝากเอาไว้นะครับลองพิจารณาดูสำหรับคนที่ ต้องการใช้ไมค์ประเภทนี้